ติดตั้งตัวรีเลย์ห้าสเต็ปนะครับ ใส่รถ All New ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งสองห้า ตัว แอล อี ดี นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ชุดรีเลย์ห้าสเต็ปนะครับ ข้างในก็จะมี แกะมาครับ จะมีเป็นชุดรีเลย์แล้วก็ตรงนี้จะใส่แทนตัวรีเลย์นะครับ รีเลย์รีเลย์ติดรถเรานะครับ เราจะมาทำการติดตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็ทำการแกะ นี่ออกนะครับ เราก็ทำการถอดปลั๊กนะครับ ปลั๊กเดิมออกนะครับ สายที่เป็นปลั๊กตรงนี้นะครับ เสียบเข้ากับ ตรงรถนะครับ สีดำต่อเข้ากับตรงสีแดงนะครับ สีดำต่อเข้ากับตรงสีแดงตรงนี้นะ ตัวปลั๊กดำแดงตรงนี้ไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อนะครับ ตรงปลั๊กดำแดงตรงนี้ไม่ต้องต่อนะ หรือว่าใครอยากติดตั้งก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นต่อสาย ยู เอส บี เฉยๆนะครับ สายสีดำเส้นนี้นะครับ สายสีดำเส้นนี้จะเป็นสายกาวนะครับ ของผมรถผมหาที่ลงกาวไม่ได้ ผมจะทำการตัดแล้วก็ ทำการต่อตรงนี้นะครับ เข้ากับตรง ตรงที่ ใส่กระจกนะครับ ว่าของผมที่ใส่ ลงกาวมันหายาก เพราะว่าตรงนี้ก็ผมลองใส่แล้วมัน มันไม่ได้นะครับ ลงกาวแบบบ้านๆเลยนะครับ หรือว่ารถใครมีที่ใส่ตรง เส้นสีดำตรงนี้ดีๆนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ แต่รถผมไม่มี ผมก็จะทำการแบบนี้นะครับ เส้นสีเหลืองเส้นนี้นะครับ เส้นสีเหลืองเส้นนี้เราจะ ทำการต่อเข้ากับตรงสต็อปเบรกหน้าครับ สต็อปเบรกหน้าจะเป็นสาย เส้นสีเขียวเหลืองนะครับ เขียวเหลืองนะ สายตรงสต็อปเบรกหน้าจะเป็น เขียวเหลืองนะครับ ขาวเหลืองจะอยู่ด้านในนะครับ ขาวเหลืองจะอยู่ด้านในนะครับ ผมลืมไปนะครับว่าตัวนี้ใส่แทนตัวรีเลย์เดิมนะครับ ตัวนี้ใส่แทนตัวรีเลย์เดิมนะครับ ผมลืมบอกไป งั้นเราก็มาทำการ test นะครับ จะทำการ test นะครับ เวลาเรากำเบรกนะครับ ก็จะเป็นไฟผ่าหมากนะครับ step ที่หนึ่งครับผม step ที่สองนะ step ที่สามครับ step ที่สี่ครับ step ที่ห้าจะเป็นตัวเบรกนะครับ step ที่ห้าจะเป็นตัวเบรกนะครับ ดูอีกทีนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ step ที่สองครับ step ที่สามครับ step ที่สี่ครับ step ที่ห้าจะเป็นตัวเบรกกระพริบนะครับ เบรกแล้วจะเป็นตัวกระพริบผ่าหมากนะครับ เวลาเราเบรกจะเป็นกระพริบผ่าหมากนะครับ ขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ